สำหรับบ้านไหนนะครับที่เจออาการพัดลมคอหักคอเสียอย่างเงี้ยนะครับ วันนี้ผมจะพาซ่อมนะครับ พัดลมไม่เต็มใจที่จะเงยหน้านะครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่องratbangna Channel นะครับสำหรับวันนี้นะครับผมจะพาเพื่อนๆซ่อมพัดลมคอหักคอเสียนะครับหรือพัดลมที่มันเงยหน้าไม่ได้นะครับอาการก็จะประมาณนี้เนี่ย สำหรับบ้านไหนนะครับที่เจออาการนี้อยู่นะครับเดี๋ยวไปซ่อมกันนะครับด้วยวิธีง่ายๆไม่ยุ่งยากเลยนะครับไปซ่อมกันเลยครับ อันดับแรกนะครับเราก็จับพัดลมเราก้มหน้าอย่างนี้นะ เราจะเห็นน็อตนะครับน็อตข้างหลังตัวนี้ เราก็ไขออกมาเลย ไขออกมาเลยอย่างนี้ แล้วก็ค่อยๆดึงออกมา นี่เราจะเจอตัวนี้เนี่ย น็อตตัวนี้นะครับ นี่เห็นไหม เป็นอย่างนี้ น็อต ฝั่งนี้จะเป็นแฉกนะฝั่งนี้เป็นประแจถ้าเรามีประแจนะครับ เราเป็นประแจเราก็สามารถใช้ประแจได้หรือถ้าใครไม่มีประแจนะครับ เราก็ใช้คีมใช้คีมจับก็ได้นะครับจับให้มันแน่น แต่ถ้าใครมีประแจเบอร์ตรงเบอร์เราก็จับไว้ เราก็ขัน ขันให้แน่นเลย ขันให้แน่นนะครับบิดโอเคแน่นแล้วก็เป็นอันใช้ได้แค่นี้นะครับไม่ยุ่งยากเลย ง่ายๆและที่สำคัญให้ระวังตรงนี้ก่อนเนี่ยนะมันจะมีลูกปืน อ่าจะมีลูกปืนนะครับมันจะเป็นสปริง สปริงแล้วเป็นลูกปืนนะครับอ่าอันนี้เดี๋ยวผมทำให้ดูดีกว่าอ่าจะได้เผื่อใครหลุดออกมานะครับได้ไม่งง อ่าเดี๋ยวผมจะแกะออกมาให้ดูกันก่อน นี่นะครับ บางคนจะหลุดออกมานี่เป็นอย่างนี้ นี่เป็นลูกปืนนะครับ เป็นลูกปืนแล้วมีสปริงอยู่ในรูนี่นะ เห็นไหมเอ่ย บางทีถ้าช่วงนี้มันดีดออกมาปุ๊บมันหลุดออกมาเลยลูกปืนระวังหายนะครับ เราก็ใส่ลูกปืน มันจะมีสปริงอยู่ด้านในหนึ่งตัว ใส่ลูกปืนวางไว้นี่ แล้วเราก็กดเข้าไป นะที่เราได้ยินเสียงแก๊ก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 เนี่ยมันลงร่องมันจะประมาณนี้นะครับอ่ะลูกปืนมันจะค้ำอยู่ทำให้เราเงยหน้าเป็นจังหวะนะ อันนี้ก็ต้องจับไว้ดีๆ แล้วก็ขันให้แน่น โอเค นี่ถ้าขันแน่นแล้วนะมันจะอยู่นะมันจะไม่หลุดออกมาง่ายๆนะครับเห็นไหม นี่นะ มันจะอยู่จังหวะของมัน เมื่อเราเสร็จแล้วนะครับเราก็ใส่พัดลมกลับเข้าไปที่เดิม แล้วเราก็ดูรูน็อตนะครับดูให้ตรงด้วย ถ้ารูน็อตตรงแล้วปุ๊บก็ใส่น็อตเข้าไปได้เลย โอเคเรียบร้อยเป็นอันเสร็จนะครับวิธีการซ่อมอ่านี่นะครับหลังจากที่เราซ่อมเสร็จแล้วครับมาดูนะ ฮะ อ่านี่นะครับ ก็ปรับได้ตามจังหวะของมันนะครับ ซ่อมโดยวิธีง่ายๆนะครับไม่ต้องไปหาช่างนะเราใครๆก็สามารถทำเองได้นะครับ อันเนี้ยจะเอาแน่นขนาดไหนก็อยู่ที่เราไขเข้าไปเลยนะครับ ถ้าอยากแน่นมากอยากอะไรก็ขันให้แน่นเข้าไปอีกนะครับ นะคราวนี้พัดลมก็จะเต็มใจเงยหน้าให้เรานะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามด้วยนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ